โอเคครับผมวันนี้มาสอน setting ปรับค่าเน็ตนะผมช่วยในการรีตัวไวนะครับ แล้วก็ไม้ออกง่ายมีดออกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็ให้เราพับจอไปที่เดสก์ท็อปนะ ก็เจอรูปอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ ก็คลิกขวาอันที่สองดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ แล้วก็กด Change Adapter Option นะครับ แล้วก็คลิกขวา Property Config ไปนะครับ ไปที่ Advanced นะครับ แล้วก็หาคำว่า Jumbo นะครับ Jumbo Frame ให้ปรับตรงนี้เป็น เก้าพัน นะครับ เพราะว่าเดิมๆมันจะปรับเป็น Disable เราก็ปรับตรงนี้เป็น เก้าพัน นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น สามสิบสอง นะครับ เพราะว่าของเดิมมันจะปรับประมาณ ห้าร้อย นะครับ ให้เราปรับเป็น สามสิบสอง นะ แล้วก็อันถัดไปก็อันนี้ครับ ปรับเป็น หกสิบสี่ แล้วก็กดโอเคนะครับ เน็ตมันก็จะรีไปแป๊บนึงนะครับ ก็ setting นี้ก็จะแบบว่ารีตัวไวนะครับ ช่วยในประมาณแบบหนึ่งเลยนะ ก็ต้องลองไป test ดูนะครับ ผลเสียก็ไม่ค่อยมีนะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยเจอนะครับ แล้วก็กราฟิกในเกมที่ผมใช้นะครับ ประมาณนี้เลย ที่ไม้แบบออกๆนะ ก็ฝากร้านขาย CMD ของผมด้วยนะครับ เอ็กซ์ วาย Store ก็ใครที่สนใจ CMD ราคาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ของแคคของโปรเจกต์ก็อยู่ใน Website นี้หมดแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมก็ใครที่อยากให้แจกอะไรอีกก็เข้าดิสผมมาแล้วก็เสนอได้นะครับ หรือบอกว่าพิมพ์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็เข้าดิสผมมากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็สำคัญก็คืออย่าลืมซื้อของใน Website เยอะๆนะครับ ประมาณนี้ครับผมครับผม